Gen นี้ Minor Change แล้วก็จะได้ Honda Lane Watch กล้องเปลี่ยนเลนมา ตอนนี้ก็เป็นรถ C segment นะครับ นั่งดีขับดี คันนี้มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันนะ อันนี้พร้อมวิ่งหลังตรงนี้นะ Civic FC นะครับ อันนี้เป็นตัว Minor Change นะ นี่กระจังหน้า เป็นดีไซน์ใหม่แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นตัว Minor Change นะ หน้าตาเขาจะต่างกับตัว FC Gen ปี สิบหก ไปนะครับ อันนี้ตั้งแต่ Gen ปี สิบเก้า นะครับ อันนี้แบบรถคันนี้เป็นปี ยี่สิบ นะครับ อ่ะ ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด EL ก็เป็นตัวรุ่นท็อป หนึ่งจุดแปด นะ อันนี้ได้แม็กรมดำแบบนี้นะครับ อันนี้ยางปี ยี่สิบสาม ดอกยางยังเต็มอยู่เลย อ่ะ คันนี้มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันนะ อันนี้ก็ add-on มาจากโรงงานเลย ก็มูลค่าประมาณ สองหมื่น บาทนะครับ อันนี้พร้อมวิ่งหลังตรงนี้นะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ สาม ตรงนี้ด้วย อ่ะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์หลัง อ่ะ เราให้ดูสภาพรอบๆโดยรวมนะ ก็เรียกว่าเราปรับปรุงสภาพดูแลมาให้แล้วเรียบร้อยนะ สปาภายในภายนอกให้รถสวยพร้อมใช้แบบนี้เลยนะครับ คันนี้มือเดียวเพิ่งเช็คระยะให้ประวัติครบพร้อมใช้งาน คันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะครับ กับเลขไมล์ ห้าหมื่น เท่านั้นเอง สภาพใหม่ๆเลย อ่ะ กดปุ่มสตาร์ทกุญแจ keyless มีให้ครบหมดแล้ว อ่ะสำหรับตัว EL นี่ก็ได้เบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะ เป็นเบาะหนังภายในดำนะครับ แล้วก็มีตัว cruise control ล็อกความเร็วพวงมาลัยฟังก์ชันคำสั่งเสียงสำหรับตัว gen นี้ minor change แล้วก็จะได้ตัวนี้ Honda Lane Watch กล้องเปลี่ยนเลนมาด้วยนะครับ อ่ะ แล้วก็รองรับ Apple CarPlay แล้ว เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold มีให้ครบ กล้องหลังพวงมาลัยฟังก์ชันคำสั่งเสียง มีให้ครบหมดแล้ว อ่ะ ตัวนี้เป็นตัวที่น่าใช้ตัวหนึ่งนะ แล้วก็เป็นตัวที่ขับดีราคาดี หรือว่าอยากได้ตัว gen ก่อนหน้า FC เราก็มีนะครับ เป็นตัว EL เหมือนกันสีขาว สภาพยังใหม่ๆอยู่เลยนะ กลิ่นแบบกลิ่นใหม่ยังอยู่อันนี้ใหม่จริงๆ อ่ะ ดูด้านหลังกันต่อ อันนี้เราก็ cleaning ให้ครบหมดแล้วนะครับรถสวยพร้อมใช้เลย เนี่ยดูดิเก็บงานให้ครบหมดนะครับ พร้อมใช้เลยรถสวย body clean clean อย่างนี้ อ่ะ ดูหน่อย อ่ะ อุปกรณ์ครบนะครับ body clean สวยเดิมซิลิโคน sealer เดิมแบบนี้เลย รถสวย แท้ๆ ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับ อ่ะ เราเช็คโครงสร้างหลัก body ดูได้หมดทุกจุดนะครับ อ่ะ อันนี้รถสวยเดิมครับ อ่ะ นั่งตรงนี้ดูหน่อย อ่ะ อันนี้ก็เป็นรถ C segment นะครับ ก็ ตัวนี้นั่งดีนะ นั่งดีขับดี วัยวัยรุ่นอยู่แล้ว แน่นอนเป็นรถยอดนิยมนะครับ ราคาก็เรียกว่าคุ้มค่านะ รถใหม่ถ้าเทียบตอนนี้เป็นตัวเจนธรรมดาก็ล้านนิดๆ นี้ก็ ลดไปกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเรียบร้อยนะครับ กับราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ศูนย์บาทผ่อนหมื่นเดียว ตัวนี้เป็นตัวที่น่าใช้นะ เป็นตัว ไมเนอร์เชนจ์ แล้วด้วย ออปชั่น แล้วก็ค่อนข้างครบครัน ราคาไม่แรง อ่ะ แล้วก็นั่งได้ แบบ นั่งได้จริง แบบไม่อึดอัดอะ ถ้าบางตัวก็จะแบบเล็กหน่อย อันนี้เรียกว่า ดีขับดีด้วย อ่ะเดี๋ยวเช็ค body ข้างหน้ากันหน่อย สภาพก็นี่แบบที่เห็นเห็นเลยนะ เราเก็บงานให้ครบเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องน้อง Civic FC กันหน่อยนะครับ อ่ะ นี่ก็ ฝาเดิมติ๊กเกอร์เดิมๆ clean clean สวยๆ body นี่ เห็นชัดๆเลยนะครับ อันนี้สวยแน่นอน คานหน้า ไม่มีขยับ body เดิมทุกจุดเลยนะ นี่ สภาพแบบนี้เลย เราก็ cleaning ให้ครบหมดนะครับ อันนี้จริงๆใช้คำว่าสวยล้างตั้งก็ได้ แต่ว่า
สีอันนี้คือสีอะไรนะ
สีไหนครับ
สีที่เขา
เป็นรอย mark นะครับหัวน็อตถ้าเหมือนแบบขยับแล้วพวกนี้มันก็จะแบบไม่เสมอกัน อันนี้มันก็ยังแบบไม่ได้ขยับไม่ได้แกะอะไรนะ แต่ว่าถ้าแกะอะไรมันก็ต้องดูเป็นอย่างๆไปว่ามันก็ไม่ได้แกะแล้วแปลว่ารถเกิดอุบัติเหตุขนาดนั้นอาจจะมีการ maintenance ซ่อมอะไร แต่อันนี้ค่อนข้างเดิมๆ clean ๆแบบนี้เลยนะครับคันนี้ ตัวนี้สภาพใหม่แบบนี้เลย ได้ชุดแต่งรอบคันสวยๆอย่างนี้ นี่ สำหรับตัว อี แอล นี่ได้ไฟตัดหมอกตรงนี้แล้วก็จอกลาง มีกล้องเปลี่ยนเลนให้ด้วยสำหรับตัว E ยังไม่ได้นะ ตัวนี้ก็คุ้มค่าได้แม็กรมดำนี้ ยางก็ใหม่ คันนี้เพิ่งเช็คระยะให้ด้วยพร้อมใช้เลย สวยๆ clean ๆอ่ะแต่ว่าถ้าอยากผ่อนถูกกว่านี้นิดนึง เอฟ ซี ธรรมดาเราก็มีนะอีกคันหนึ่ง อันนั้นผ่อน แปดพัน ครับ อ่ะ อันนี้เช็ค body หลักกันหน่อยโครงสร้างหลักเดิมนะครับ อันนี้ก็รถไม่มีชนไม่มี ซ่อมอะไรใดๆ body เดิมๆนะครับ หลักเดิม ไอยางอันนี้ถอดประกอบได้นะครับ ไม่ได้ น่ากลัวตกใจอะไรนะ เป็นเรื่องธรรมดา เราถอดเช็คดูได้ ก่อนซื้อเข้าเราก็เช็คให้ครบหมดแล้ว ทั้งตัว body แล้วก็ตัวเลขไมล์กับศูนย์ต้นทางนะครับ มั่นใจได้เลยคุณพี่ได้รถสวยเลขไมล์แท้นะครับ เราดูแลให้ปรับปรุงสภาพให้ครบหมดแล้ว พร้อมใช้แบบนี้ เรื่องไฟแนนซ์เราก็ดูแลให้ครบหมดเลย เรามีพันธมิตรกับ partner ธนาคารนะครับ เราได้รถเกรดสูงสุดรถสวย เราก็ได้ยอดจัดสูงนะครับ สูงก็ปกติด้วย อ่า นี่สปอตเดิมนี้ สวยเดิม โครงสร้างหลักเดิม อ่า อันนี้ก็ สวยเดิมพร้อมใช้ มั่นใจได้เลยนะครับ เราก็มีทั้ง Civic FC Civic FE มีครบหมดเลยนะ สนใจตัวไหนตัวนี้ตัวก่อน change ตัว change แล้ว FE ตัวเบนซินก็มีตัวไฮบริดก็มีนะครับ สนใจรุ่นไหน ติดต่อมาได้เลยนะ City เราก็มีนะ มีให้ครบหมดเลยเช่นกันตัวก่อน change หลัง change รวมทั้ง Accord จะซื้อจะขายจะเทรดรับหมดเลยนะครับ สนใจทักมาเลยครับ เดี๋ยวดูแลให้รีบมาเป็นเด็กสิกันนะครับ